ขอเอาละคนท่อนฮุก
เอาท่อนฮุกก็ได้
ไม่เอาไม่จบเหรอ
จบเลย
เอาห้องไลฟ์ก็ได้อยากฟังก็ต้องไปฟังที่ YouTube
โอ้
บ่ธรรมดา
มีขอแลกเปลี่ยนอีกต้น
อยู่ในความฝันเลยนะคะ พร้อมกันพร้อมกัน
ลองลอง
หาจังหวะก่อน อยู่หน้ามันบอก
อ๋อ
ความฝัน
คือ อ๋อที่จะขี้ได้หาขี้
ที่สูงนะ
อ่ะ
อยู่ใน
เอา
อยู่ในความฝัน
อยู่ใน
ขี้
นี่
หนูหาขี้บ่พอนี่ล่ะเพราะได้เล่นกีตาร์โดน
อยู่ในความฝัน คีย์นี่อะ
อยู่ในความฝัน มีบ้านงามๆหนึ่งหลัง รถจักรหนึ่งคันเติมหวัง ให้แม่พ่อ เพิ่นพ่อ ได้ขี่ เหนื่อยยากกว่าท้อ
ตบเลยละบาด
เพื่อมันรอต้องทำให้
จับสกิดสกิดให้ห้อง
ดี มีแอบร้องไห้เมื่อเจ้านายด่าซ้ำยำยี แต่ยังเป็นลูกจ้างที่ดีเพื่อรอฝันคืนเมื่อบ้านเฮา แม่นอยู่บ่ละขี้นี่นะบ่แม่นนะ
โอ้ ยร้องก็ร้องผิดคีย์เนาะ
เอาค่ะ
<laughs> นักร้องอัจฉริยะร้องในทุกคีย์
บ่ได้ร้องโดนหลายที่ละเพิ่น เออร้องก็ร้องผิดคีย์โอ้ยเนาะ
แฟนเก่านางกายกับกระโดดมาเด้ง
เอา
ผู้ใดจะขอมา
เอาคนไหนสิขอ
เราบ้าน
อากายอย่าเห็นใจดำ
พอ
ผ่านมาคนคำแวะแน่เด้ออย่าใจดำลาย กะหูอยู่ดอก ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ใจ ฮักของเพิ่นอยู่กับผู้ใหม่ บ่แค่ดอกแค่แฟนเก่า
เอาพี่ไอทีนี้พี่ไอพี่ไอพี่ไอทีนี้
แต่บ่ได้หวังเอา <laughs> สิโต
หน้าหนาวปี
ไป
นี้ถ้าบ่อยู่บ่ฮู้สิกอดไผ
เพลงอีหยัง
อากาศหนาวบ่ได้เฮ็ดให้คน
เอ้ยลงก่อน อย่าเพิ่งร้อง
ตา ย แต่อาการใจของเฮาน่าเป็นห่วงกองไฟที่เคยอิงเขาที่ท่าใคร
โอเคค่ะ
ที่เธอเคยทวงถึงที่บ่ล่ะ
ไอ้แล้วก็ธิดาต่อกันเลยเปลี่ยนกันเลยเล่นเล่นเล่นเลยเล่นเปลี่ยน
ผืนเก่า ที่เธอนั้น ที่ไหน กลับมาหอมมันไหมแล้วกอดไว้คือกอดใจ ได้
เอาธิดาต่อเลย
บ่
เรียนเลยนี่เอาอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่
บอบอบอตัวบอ
บอบอเป็นหยังดอก
คิดก่อนบอบอบอ เฮ้ยที่มาเล่นต่อเพลงหรือเล่นอีหยังเนี่ย เราจะมาต่อเพลงให้มันไหลไปหลุดลุด
พูด
ไหลไปหลุดหลุด ไหลไปหลุดหลุดโอ้ยหนอลูกเอ้ย
ต่อเพลงให้มันไหลไปหลุดลุดจนครบ10เพลงเราถึงจะหยุดนะคะ
หลุดหลุด
แค่คักไปป่าไม่ได้ห้องอย่างเพลงหรอกเบิ่งทรง
มา
คิดบ่ทัน
เดี๋ยวเพลงนี้
อันนี้บ่เคยฟังก็ได้ฟังอะไรไปหลุด
หากบ่ฮักอายแล้วก็ถือเด้ออายบอกเป็นแรงใจให้กระโดดมา
เงินกีตาร์เพี้ยนมา
ร้องเสียงเพี้ยนก็ได้แล้ว
เอาไหม
โอเคเอาจังหวะหาจังหวะตามให้หนูให้มันทันนะ
พูดนะ
เลยหนูร้องไปก่อนพ่อแล้วพ่อจะตาม
หากบ่ฮักอายเป็นอย่างบ่เว้าตอนอายบ่ฮักเพราะหัวใจ ของอายลงฮัก
อ่า
ลืมต่อนะแม่ เริ่มจากน้องแล้วก็พี่ปัดแล้วก็พี่ไอซ์
ฮัก
ฮะ
บอแมนฮักให้ต่อเพลงไม่เราไม่ได้เล่นต่อเพลง
อ๋อเป็นเพลงเลยโอเค เอาเพลงอะไรก็ได้
เอาเพลงอะไรก็ได้เราไม่ได้เล่นต่อเพลง
อะไรเหรอ
กบ
โอ้จบ
<laughs> ญาติโก อ่ะนะคะเอาใหม่ ช่วยแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ
พูด
หากบ่ฮักอายเป็นอย่างบ่เว้าตอนอายบ่ฮักเพราะหัวใจ ของอายหลงฮัก
คนละเพลงแล้วตัวไหนอาสา
ไม่เข้ามาใกล้
เมื่อใดสิขอละ โดนละเด้ออายเที่ยวมาที ยามถามกะว่าบ่รี แต่น้องถูกมองเสียหาย อีพ่ออีแม่เพิ่นก็ถามว่าอายสิขอแต่งเมื่อใด คำตอบผัดอยู่นำอาย
เรา
น้องได้แค่ทำใจรอ
พี่ไอ
เริ่มเลยเพลงอะไรก็ได้เพลงอะไร
เพลงอะไร
สู้ เด้อ
ซึ้งอีกแล้ว
น้องขอเป็นแรงใจ ให้ ส่งความห่วงใย
เพลงอย่างนอกบาท
จากใจ อ้าว
กระโดดมาเด้ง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 กระโดดมาเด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 าผู้แสบผู้สาว ผู้เบ้า มันสูงเกินไปหนูขึ้นไม่ถึงพี่ปาดไป
เดี๋ยวนะเอาเพลงตัวเองก่อน
เอาคือมีหลายเพลงอยู่
มันกระทันหัน
ไป ปากก็